สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก่อนนอนก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวที่ผมขายให้ดูนะครับในเฟซใน ไอ จี และ ไลน์ นะครับที่ผมโพสต์ลงประจำนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นวิดีโอให้ดูกันสดๆเลยนะครับว่าอ่าสำหรับผมก็ทานประมาณเดือนครึ่งแล้วนะครับก็นี่นะครับ รู้สึกว่าผิวนี่เนียนขึ้นมากเลยนะครับ นี่สิวขึ้นไม่ได้นะครับไม่ยอมขึ้น ขึ้นไม่ได้เนี่ย แต่ก่อนก็จะมีกระฝ้านิดนึง ตากแดดเยอะครับก็เนี่ยครับมันก็จะเริ่มปรับสภาพ เนี่ยครับปรับสภาพให้ผิวเราดูเนียนขึ้นนะครับ เนี่ยวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มารีวิวเป็นวิดีโอให้ดูก็อยากให้ทุกคนเอาไปลองกันนะครับแอคคอลลาเจนนะครับราคา มีสองขนาดนะครับขนาดเล็กก็ราคาแปดร้อยห้าสิบรวม อี เอ็ม เอส ก็เป็นเก้าร้อยนะครับแล้วก็ ขวดใหญ่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รวม อี เอ็ม เอส ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่งทั่วประเทศนะครับ เนี่ยฮะ อยากมีผิวที่ขาวใสนะครับสุขภาพผิวที่ดีก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ Good night นะครับวันนี้ฝากแอคคอลลาเจนด้วยนะครับนี่